หากชีวิตคือการดิ้นรน คนหนึ่งคนต้องเดินก้าวไป ให้เรารู้เส้นทาง
ที่ได้มีการจัดในครั้งนี้ ก็เพื่อที่จะส่งเสริมเรื่องสุขภาพนะครับ ที่จะทำให้จังหวัดพิษณุโลกเนี่ยเป็นจังหวัดที่สุขภาพดี ปลอดบุหรี่ปลอดเหล้านะครับ เพราะฉะนั้นการจัดกิจกรรมวันนี้ก็เชื่อว่าจะเป็นส่วนสำคัญนะที่จะช่วยให้ทั้ง เยาวชนทั้งพี่น้องประชาชนเนี่ยหันมาสนใจเรื่องออกกำลังกายก็จะทำให้มีสุขภาพดีทั่วกัน เพราะฉะนั้นก็เชื่อว่าวันนี้จะเป็นนิมิตหมายที่ดี ทางท่านนายแพทย์สาธารณสุขที่ผมคุยด้วยบอกว่า ปีหน้าเนี่ยก็จะจัดนะให้ยิ่งใหญ่เพิ่มขึ้นก็ขออวยพรให้ทุกคนสุขภาพดีครับ
ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลง
ก็คิดว่าเกินเป้าคือ 2,000 คนนะครับ แล้วก็ได้กระแสของการช่วยกันสร้างสุขภาพ การห่างไกลจากยาเสพติดในตัว รวมทั้งการได้เม็ดเงินที่ไม่หักรายจ่ายเนี่ยซื้อเครื่องมือแพทย์ให้กับโรงพยาบาลชุมชนในจังหวัดพิษณุโลกนะครับ แล้วก็ได้ความร่วมมือจากบริษัท Mitsubishi จากทางไทยมาร์ทพิโลกก็ถือว่าเป็นส่วนของภาคเอกชนที่มาช่วยสนับสนุนก็ทำให้เกิดการกระแสที่ดีครับ ก็อยากจะให้คนพิโลกนะครับ ชาวไทยเราได้สนใจสุขภาพ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งหรือการเล่นกีฬาประเภทใด ก็จะทำให้สุขภาพที่แข็งแรง แล้วก็สามารถจะห่างไกลในเรื่องอบายมุขทั้งเหล้าทั้งบุหรี่ แล้วก็เรื่องของสุขภาพที่ช่วยกันสร้าง ก็จะเป็นตัวอย่างให้กับเยาวชนต่อๆไปนะครับ
ให้เรียนรู้ด้วยใจตั้งมั่น เส้นทางไกลแค่ไหนช่างมัน คนช่างฝันเท่านั้นทำได้แต่ฉันคือหนึ่งคน ที่ทนฟันฝ่าพลังศรัทธาคือสิ่งดีได้มาเท่ากัน เหมือนกันทุกที่เพียงใจที่มีให้มันคงเข้า